ศาสนาก็จึงเกิดความมั่นคงได้เพราะว่าทุกคนนั้นยึดหลักการเดียวกันตามคำสอนของพระเจ้าซึ่งพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้เป็นผู้คิดเองเออเองตามอำเภอใจพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้รู้แจ้งตามความเป็นจริงว่าเราจะใช้อุดมการณ์อย่างไรหลักการอย่างไรและวิธีการอย่างไรเพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบและอยู่ในทิศทางเดียวกัน ในที่สุดศาสนาก็จึงได้เกิดเป็นความเข้มแข็งเป็นเพราะว่าคนในองค์กรนั้นรู้หลักการเหมือนกันเข้าใจหลักการเหมือนกันและทำวิธีการเดียวกันนี่ก็แปลว่าผู้บริหารทั้งหลายทั้งปวงหากจะเป็นผู้มีปัญญาหากจะเป็นผู้จัดระเบียบความเจริญก้าวหน้าในองค์กรก็จะต้องเป็นผู้สนใจใส่ใจบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะผู้ร่วมงานในฐานะของผู้ร่วมอุดมการณ์ในฐานะที่ผู้ร่วมสร้างบารมีและสร้างประโยชน์ให้กับมวลชนทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็แปลว่าการประชุมนั้นเป็นเรื่องหัวใจของความสำคัญในการบริหารจัดการพระพุทธองค์นั้นไม่มีโอกาสจะได้เจอกันกับภิกษุสงฆ์มากมายก็จึงได้คัดสรรบรรดาผู้คนที่มีความรู้ความสามารถที่มีเจตนาอัน <coughs> แน่วแน่มั่นคง ก็จึงได้มารวมตัวกันให้เป็นแม่แบบให้เป็นตัวอย่างเพื่อที่จะได้กระจายวิธีการต่างๆเหล่านี้ออกไป